3
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอบันนังสตาค่ะ ที่นี่ที่ไหนพบกับพัฒนากรประจำตำบลได้เลยค่ะ
ค่ะสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่นี่หมู่10บ้านแอร้องตำบลตาเนาะปูเต๊ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่เกี่ยวกับท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ แล้วก็ในศูนย์ตรงนี้เราจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการโหนสลิงก็คือ zipline ออไดนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับกีฬา extreme ที่มันน่าตื่นเต้นสามารถมาที่นี่ได้ แล้วก็พรุ่งนี้เราเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ที่นี่หมู่10บ้านแอร้องตำบลตาเนาะปูเต๊ะอำเภอบันนังสตา
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณทางพัฒนากรอำเภอบันนังสตานะครับ ที่ได้มาเยี่ยม แหล่งท่องเที่ยวที่หมู่10บ้านแอร้องตำบลตาเนาะปูเต๊ะ ขออยากให้ทางพัฒนากรช่วย อุดหนุนให้ ทางตำบลตาเนาะปูเต๊ะนะครับก็แค่นี้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจุดแรกเราจะไปเริ่มกันตรงไหนคะ
ตรงนู้นค่ะ
จุดแรกเลยค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะนำเลยค่ะนำกันเลยค่ะ
ไป จะไปดูกิจกรรมโหนสลิงพาดโผนตรงนี้นะคะ
อ่ะ
โดย กะลานะคะประธานสตรีเรานะคะตำบลตาเนาะปูเต๊ะ เรามีกิจกรรมตื่นเต้น
ค่ะ เริ่มสาธิตอุปกรณ์การขึ้น โหน สลิงนะคะ ที่บ้านแอร้องนะคะ ตอนนี้เราต้องใช้อุปกรณ์แบบ safety ให้มากที่สุดนะคะค่ะ ไป ไป ไปแล้ว
เดี๋ยวตามหลังนะครับ